สวัสดีครับผมแตง ISUZU อยุธยานะครับผมวันนี้นะครับเลิกดีอีกแล้วนะครับผมมาส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรฮะแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อใส่สุขสำลีครับชื่อปอครับ
อันนี้สุนะอันนี้น้องชื่ออะไร
สุดารัตน์ค่ะ
สุดารัตน์เป็นเจ้าของรถนะวันนี้โอเคมาอันนี้มาจากไหนครับผม
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีอำเภออะไร
สามชุกครับ
สามชุกเลยนะเมื่อเช้าขับมาฝนตก
ครับ
ได้แต่น้ำไม่ท่วมนะแถวบ้าน
ไม่ท่วมครับ
โอเคมาซื้อรถรุ่นอะไรฮะวันนี้
ISUZU แคปโฟครับ
แคปโปตัวเตี้ยเลย
เตี้ยครับ
สี
สีขาว
ขาวเดี๋ยวผมลงรูปไว้ให้นะแต่งซิ่งของแถมอะไรครบชุดไหมเรียบร้อยดีไหม
ครบครับ
เรียบร้อยดีเนาะแล้วออกรถอันนี้คือน้องทำอาชีพอะไรครับผม
ครับ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัทใช่ไหมก็ซื้อคนเดียวซื้อร่วม
ซื้อร่วมค่ะ
ซื้อร่วมสองคนไม่ต้องค้ำเนาะจบเลยอ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวพี่ไม่รบกวนละก่อนไป อยากให้ฝากเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจมาซื้อ ISUZU เนี่ยช่วยแนะนำมาซื้อหน่อยบริการอะไรเป็นไง
ครับ ฝากนะครับISUZU โรจนะครับ
ครับเซลล์ชื่ออะไร
เดี๋ยวชื่อแตงครับ
เซลแตง
ครับผม
บริการดีครับ
ได้
ครับ
จบจริงเนาะ
ครับจบจริงครับ
โอเค ได้ครับผมก็วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับก่อนไปก็ขอให้ น้องและครอบครัวนะร่ำรวยเฮงนะก็ใช้รถ ISUZU มีความสุขนะ
ครับ
มีอะไรออกรถไปแล้วก็โทรกลับมาหาพี่ได้เรื่อยๆปรึกษากันขอบคุณมากโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ